สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูแจ๋วจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะครูแจ๋วนะคะมีเจ้าเป็ดมาด้วย เป็ดนี้นะคะเป็นเพื่อนครูแจ๋วตลอดเวลาครูแจ๋วร้อนนะคะเขาก็จะช่วยให้ครูแจ๋วหายร้อนค่ะสำหรับวันนี้คุณครูแจ๋วจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิติค่ะมานักเรียนเราไปเรียนกันเลยดีไหมคะเอ๊ะนักเรียนสงสัยไหมคะว่ารูปเรขาคณิตสองมิติมีอะไรบ้างปะคุณครูมีคำตอบเราไปดูพร้อมๆกันเลยไปค่ะนักเรียนรูปเรขาคณิตสองมิติมีอะไรนะเอาละนะคะมีรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมรูปวงกลมแล้วก็รูปวงรีแล้วเรามาดูนะคะรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมจะมีสามด้านสามมุมรูปสี่เหลี่ยมจะมีสี่ด้านสี่มุมรูปวงกลมวงกลมนะคะเป็นรูปปิดซึ่งจะมีเส้นนะคะล้อมรอบวงเป็นมนโค้งไม่มีมุมไม่มีด้านวงรีวงรีนะคะเป็นรูปปิดเหมือนรูปวงกลมเลยไม่มีด้านไม่มีมุมมีเส้นโค้งนะคะต่อกันเป็นรูปวงรีค่ะต่อไปเรามาทำความรู้จักกับรูปเรขาคณิตสามมิติกันค่ะไปเราไปดูกันนะคะว่ารูปเรขาสามมิติมีอะไรบ้างนะแน่สงสัยกันใช่ไหมคะรูปเรขาคณิตสามมิติจะมีความกว้างความยาวความสูง แล้วก็มีความ หนา แล้วก็มีความนูน คงจะสงสัยกันนะคะว่ารูปเรขาคณิตสามมิติมีอะไรบ้างค่ะคุณครูจะบอกให้นะคะว่ามีอะไรบ้าง มีรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วต้องเป็นมุมฉากด้วย สองนะคะทรงกลม สามทรงกระบอก แล้วก็ กรวย ทบทวนค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงอะไรคะทรง กลม ทรงกระบอก แล้วก็อะไรคะ กรวยค่ะจำให้ดีนะคะ ว่ารูปเรขาสามมิติมีอะไรบ้างค่ะ
อ่านักเรียนคิดว่าจบกันไปแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่จบนะคะ ครูยังมีใบงานให้นักเรียนทำเป็นการบ้าน เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งการบ้านในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ